มีอะไรกับมันไหม มีอะไรกับมันไหม
โอ้ยเฮีย เฮียจะเรื่องมากทำไมอ่ะ โอ้โหครั้งสองครั้งเนี่ยเขาถือว่าไม่ได้ได้กันนะ
มันไม่ถูกหลัก
มันไม่ถูกยังไงแล้ว มันเข้าหาหนูทุกครั้ง ถูกทุกครั้ง
มีผู้ชายแอบชอบส่งจดหมายมา เดี๋ยวลองอ่านแป๊บนึงนะ ใครนะ
ยิ้มก่อนอ่าน ตาหวานก่อนเปิด ยิ้มเสียเถิด แล้วไปเกิดใหม่
จะตัวเด้อ
จ้า
ให้ถามดีๆนี่
ค่ะ
แล้วเบิ่งนี่หน้าแพ้ยาสูดบ่
แม่ยาชุดจังไหนขอท่าเจมเลง
คือบ่แย่งแวนนี่
บ่กล้าแย่งย่ามันอ่ำเจ้าของ
คำพอยเอ๋ยสร้างมาป่าเมียไว้กลางให้แก่หมูกาเดโนผัวนางเอ๋ยสร้างมาป่าเมียไว้กลางนาหน้าน้ำแก่ โลกความแพงหนาวสะบันบ่มีผ้าสิห่อขี้แนมไปใส่มิดอิงติ่งคือพี่บ่ดูได้ เบิดความหมายแล้วบ่มีผู้ซื้อทองไข่โน
กินบักมี่ติดมือ กินบักอือติดแขว กินมันแก้วติดคอ กินเฮาบ่น้อสิได้ติดใจ <laughs>